ยินดีต้อนรับสู่ เรื่องเล่าในเงามืด คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้มีความรุนแรงและบีบคั้นอารมณ์ ตามรอยเรื่องราวของ บาปกรรม ฆาตกรรม และการสืบสวนสอบสวน ขอย้ำว่าเหตุการณ์และตัวละครเป็นเพียงเรื่องสมมุติ ไม่เกี่ยวข้องกับบุคคลในชีวิตจริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เตรียมใจของคุณให้พร้อม แล้วฟังไปพร้อมกัน คุณเชื่อในรักแรกพบหรือรักแท้ไหมครับ ความรักที่บริสุทธิ์ไม่ต้องการเงื่อนไข ไม่ต้องการเหตุผล แค่ตื่นมาแล้วเห็นหน้าคนที่เรารัก ได้จับมือกัน ได้ยิ้มให้กัน แค่นั้นโลกทั้งใบก็สวยงามแล้วครับ เรื่องราวในวันนี้คือนิยามของความรักที่มั่นคงครับ ความรักของคนสองคนที่สัญญาว่าจะดูแลกัน และอยู่เคียงข้างกันตลอดไป ตราบนานเท่านาน เตรียมตัวรับความอบอุ่นหัวใจไปพร้อมกันครับ ใน EP ยี่สิบ ความรักบริสุทธิ์ โอ้ย วินน่ะเพลงนี้พลอยขอนะ เสียงหัวเราะสดใสของพลอยดังลั่นรถ เมื่อเพลงโปรดของเธอถูกเปิดขึ้นทางวิทยุ เธอยกมือขึ้นทำท่าเต้นประกอบเพลงอย่างอารมณ์ดี วินหันมายิ้มให้แฟนสาว สายตาเปี่ยมไปด้วยความรัก เขาเอื้อมมือมากุมมือเธอไว้ บีบเบาๆ ครับครับ คุณนักร้องเสียงเพี้ยน วันนี้ยอมให้วันหนึ่งเพราะเป็นวันครบรอบหรอกนะ รถยนต์แล่นไปตามถนนเส้นเล็กๆ สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้ร่มรื่น แสงแดดลอดผ่านใบไม้ลงมาเป็นลำแสงสวยงาม ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบ เหมือนฉากในหนังรัก ทันใดนั้น ปีน เสียงแตรจากรถบรรทุกที่สวนเลนมาดังสนั่นหวั่นไหว เฮ้ย วินร้องเสียงหลง หักพวงมาลัยหลบวูบ พลอยกรีดร้อง ยกมือขึ้นปิดหน้า หลับตาปี อีดโครม พลอย พลอยครับ เสียงเรียกนุ่มๆของวินปลุกให้เธอลืมตาขึ้น พลอยค่อยๆลืมตาขึ้น หัวใจยังเต้นแรงไม่หาย ภาพตรงหน้าไม่ใช่ถนนคอนกรีตที่วุ่นวายเมื่อกี้ แต่เป็นทุ่งหญ้าสีเขียวขจี ตัดกับท้องฟ้าสีครามสดใส รถจอดสนิทนิ่ง ปลอดภัยไร้รอยขีดข่วน ถึงแล้วครับ วินยิ้มหวานเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อกี้หลับลึกเลยนะเรา ฝันร้ายเหรอ พลอยกระพริบตาทีๆงุนงงเล็กน้อย เออ เมื่อกี้เหมือนรถจะชน เธอมองไปรอบๆ เห็นแต่วิวทิวทัศน์ที่สวยงามจับใจ ความกลัวเมื่อครู่หายวับไปเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นจริง สงสัยจะฝันไปมั้ง พลอยยิ้มตอบ ช่างเถอะ ที่นี่สวยจังเลยวิน อากาศดีจังเลยนะวิน พลอยนอนหนุนตักแฟนหนุ่ม หลับตาพริ้มรับลมเย็นๆ พลอยอยากให้ทุกวันเป็นแบบนี้จัง ไม่อยากกลับไปทำงานเลย วินลูบผมเธออย่างอ่อนโยน สัมผัสนั้นเบามือราวกับกลัวเธอจะบุบสลาย งั้นก็ไม่ต้องกลับสิครับ วินตอบเสียงนุ่ม อยู่ที่นี่แหละ อยู่กับวินตรงนี้ ไม่ต้องไปไหนอีกแล้ว พลอยลืมตาขึ้นมามองหน้าเขา ยิ้มขำ จะบ้าเหรอ ไม่ทำงานจะเอาอะไรกินล่ะคะคุณ เธอดึงมือวินมาจับเล่น นิ้วเรียวยาวของเขายังคงอุ่นเสมอ สายตาของพลอยเหลือมองไปเห็นนาฬิกาข้อมือเรือนโปรดของวิน นาฬิกาเรือนนี้เธอซื้อให้เขาเองเมื่อปีที่แล้ว แต่สิ่งที่แปลกคือ เข็มวินาทีของมันไม่ขยับเลย มันชี้ค้างอยู่ที่เวลา สิบโมงสี่สิบห้านาที อ้าววิน นาฬิกาถ่านหมดเหรอ พลอยทักขึ้น ตายจริง ซื้อมาแพงซะเปล่า เสียแล้วมั้งเนี่ย วินก้มลงมองนาฬิกา สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปวูบหนึ่ง ดูเจ็บปวด แต่เขาก็รีบปรับสีหน้ากลับมาเป็นปกติทันที อ๋อ สงสัยจะกระแทกตอนยกของเมื่อเช้ามั้งครับ วินรีบถอดนาฬิกาออก แล้วยัดใส่กระเป๋ากางเกง ช่างมันเถอะครับ เวลาไม่สำคัญหรอก เขาโน้มหน้าลงมาใกล้เธอ จ้องตาเธอหวานซึ้ง เพราะเวลาของวินมันหยุดเดิน ตั้งแต่วินาทีที่ได้อยู่กับพลอยแล้ว พลอยหน้าแดงระเรื่อ ตีแขนเขาเบาๆ แหวะ เลี่ยนชะมัด เธอหัวเราะชอบใจ โดยที่ไม่รู้เลยว่า เวลา สิบโมงสี่สิบห้านาทีนั้น คือเวลาที่รถของพวกเขาสวนเลนกับรถบรรทุก เมื่อกี้นี่เอง เซอร์ไพรส์ครับ วินผายมือไปข้างหน้า เผยให้เห็นบ้านสีขาวหลังน้อย ที่ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางทุ่งดอกไม้ พลอยตาโต ยกมือปิดปากด้วยความช็อก วิน นี่มัน บ้านแบบที่พลอยเคยส่งรูปให้ดูนี่นา วินจำได้ด้วยเหรอ จำได้สิครับ วินยิ้มบางๆ อะไรที่พลอยชอบ วินจำได้หมดแหละ วินตั้งใจสร้างที่นี่ให้เป็นโลกของเราสองคน พลอยวิ่งดุกดิกเข้าไปในบ้านอย่างตื่นเต้น เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นผ้าม่านลายดอกไม้ โซฟานุ่มๆ ทุกอย่างถูกจัดวางไว้อย่างที่เธอชอบเป๊ะๆ ราวกับเนรมิตขึ้นมาในพริบตา โอ้ย ผมยุ่งหมดแล้วมั้งเนี่ย พลอยบ่นอุบอิบ หลังจากวิ่งเล่นจนเหนื่อย เธอกวาดสายตาไปรอบห้องนั่งเล่น วินคะ กระจกอยู่ไหนเอ่ย พลอยขอเช็คหน้าหน่อย วินชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะเดินเข้ามาสวมกอดเธอจากด้านหลัง ไม่มีหรอกครับ อ้าว บ้านอะไรไม่มีกระจก พลอยทำหน้างง วินกระชับอ้อมกอดแน่นขึ้น เอาคางเกยไหล่เธอ ก็พลอยสวยอยู่แล้วนี่ครับ สวยที่สุดสำหรับวินเสมอ ไม่ต้องส่องกระจกหรอกครับ มองตาผมก็พอ ให้ตาของผมเป็นกระจกให้คุณนะ พลอยเขินจนหน้าม้วน ตีแขนเขาแก้เขิน บ้า วันนี้เป็นอะไรเนี่ย ปากหวานผิดปกตินะ เธอหัวเราะคิกคัก ยอมปล่อยเรื่องกระจกไปอย่างง่ายดาย โดยไม่ทันเอะใจเลยว่า เหตุผลจริงๆที่บ้านหลังนี้ไม่มีกระจก อาจจะเป็นเพราะวิน ไม่อยากให้เธอเห็นสภาพที่แท้จริงของตัวเอง ก็เป็นได้ ไวน์รสชาติดีจัง พลอยวางแก้วไวน์ลง ใบหน้าแดงระเรื่อด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์และแสงเทียน ขอบคุณนะวิน วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตพลอยเลย วินยิ้มตอบ แต่ดวงตาของเขาไม่ได้ยิ้มด้วย เขาดูตื่นตัว เหมือนสัตว์ป่าที่กำลังระวังภัย ดีใจที่พลอยชอบนะครับ ทานเยอะๆนะ วู้ วู้ เสียงลมพัดแรงดังมาจากข้างนอกหน้าต่าง เสียงมันหวีดหวิวแปลกๆ ฟังคล้ายเสียงไซเรนรถพยาบาล พลอยชะงักส้อมในมือ เงี่ยหูฟัง วิน ได้ยินเสียงอะไรไหม เหมือนเสียงรถพยาบาลเลย แถวนี้มีโรงพยาบาลด้วยเหรอ ไม่มีหรอกครับ วินตอบสวนทันควัน เสียงลมน่ะ พายุคงกำลังจะเข้า เขาเอื้อมมือไปเปิดเพลงจากเครื่องเล่นแผ่นเสียงให้ดังขึ้น เพื่อกลบเสียงข้างนอก แต่เสียงลมนั้นยังไม่หยุด และคราวนี้มันพาเสียงอื่นมาด้วย พลอย พลอย เสียงร้องไห้ของผู้หญิงวัยกลางคนดังแว่วมากับสายลม พลอยลุกพรวดขึ้นยืน ตาเบิกโพลง แม่ แม่มา แม่ร้องไห้ทำไม วิน แม่ต้องอยู่ข้างนอกแน่ๆ พลอยทำท่าจะวิ่งไปเปิดผ้าม่านดู พรึบ วินพุ่งตัวเข้ามาขวางหน้าต่างไว้ทันที ขวาตัวเธอเข้ามากอดแน่น อย่าเปิดนะ เขาตะโกนเสียงดังจนพลอยสะดุ้ง วิน พลอยตกใจกลัว ไม่เคยเห็นวินเกรี้ยวกราดแบบนี้ วินค่อยๆผ่อนลมหายใจ ปรับน้ำเสียงให้อ่อนลง ข้างนอกพายุมันแรงครับ อันตรายครับ พลอยหูฝาดไปเอง แม่จะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แม่เขาอยู่บ้าน เขาลูบหัวเธอเบาๆ กดหัวเธอให้ซบกับอกเขา เพื่อไม่ให้เธอได้ยินเสียงข้างนอกอีก เชื่อวินนะครับ อยู่กับวินในนี้ปลอดภัยที่สุดแล้วครับ พลอยพยักหน้าในอ้อมกอดเขา พยายามเชื่อในสิ่งที่แฟนหนุ่มบอก แต่ลึกๆในใจ ความสงสัยเริ่มก่อตัวขึ้น ถ้าแม่ไม่ได้อยู่ข้างนอก แล้วเสียงร้องไห้นั้น ถึงฟังดูใจจะขาดขนาดนั้นล่ะ หนาว พลอยตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกเย็นเยือกที่กัดกินไปถึงกระดูก ทั้งที่แสงแดดส่องเข้ามาเต็มห้อง แต่เธอกลับรู้สึกเหมือนนอนอยู่กลางหิมะ วิน พลอยหนาว เธอพยายามจะลุกขึ้น แต่ความเจ็บปวดแล่นพล่านไปทั่วหน้าอก เหมือนมีใครเอาค้อนปอนมาทุบ พลอยก้มลงมองที่หน้าอกตัวเอง ผ่านชุดนอนบางเบา รอยช้ำสีม่วงคล้ำขนาดใหญ่ พาดเฉียงจากไหล่ขวาลงมาถึงเอวซ้าย นี่มัน รอยอะไร พรึบ วินรีบวิ่งเข้ามาในห้อง ในมือถือเสื้อคลุมไหมพรมตัวหนา เขาไม่ได้ตอบคำถาม แต่รีบเอาเสื้อคลุมมาห่อตัวเธอไว้แน่น ปิดบังรอยช้ำนั้นทันที อากาศเปลี่ยนนะครับ ใส่เสื้อไว้นะ เดี๋ยวก็หาย มือของวินสั่นเทา หน้าของเขาซีดเผือดไม่ต่างจากเธอ แค่อากาศเปลี่ยน ทำไมต้องเจ็บขนาดนี้ด้วย พลอยถามเสียงสั่น น้ำตาเริ่มคลอเบ้า <coughs> เธอไอออกมาอย่างรุนแรง รู้สึกถึงรสคาวเลือดในปาก เธอแบมือที่ปิดปากออกมาดู เลือดสีแดงสด ตัดกับฝ่ามือที่ซีดเผือด วิน เลือด พลอยเป็นอะไร พลอยป่วยเหรอ วินทรุดตัวลงข้างเตียง กอดขาเธอไว้แน่น แล้วเริ่มร้องไห้ออกมา ขอโทษ เขาพูดย้ำๆ วินขอโทษ วินพยายามแล้ว แต่วินหยุดมันไม่ได้ ทันใดนั้น บ้านที่เคยสวยงามก็เริ่มสั่นสะเทือน ครืน รอยคร้าวเริ่มปรากฏขึ้นบนผนังห้องสีขาว ลามไปทั่ว แจกันดอกไม้ตกแตกกระจาย เพลง ภาพความฝันที่สมบูรณ์แบบกำลังจะพังทลายลง ไม่ ไม่จริง พลอยยกมือขึ้นปิดหู ไม่อยากรับรู้อะไรทั้งนั้น แต่เสียงบ้านที่กำลังถล่มมันเริ่มเปลี่ยนไป เพลง ไม่ใช่เสียงแจกันแตก แต่มันคือเสียงกระจกหน้ารถที่แตกละเอียดเป็นเม็ดข้าวโพด ผนังสีขาวรอบตัว บิดเบี้ยว กลายเป็นโครงเหล็กสีดำทะมึนที่ยุบตัวลงมาทับร่าง กลิ่นหอมของดอกไม้ถูกแทนที่ด้วยกลิ่นน้ำมันเครื่อง และกลิ่นคาวเลือดที่รุนแรง ภาพความทรงจำที่หายไป ไหลย้อนกลับเข้ามาในหัวเหมือนน้ำป่า สิบโมงสี่สิบห้านาที รถบรรทุกคันนั้นที่พุ่งข้ามเลนมา เสียงวินร้องตะโกน แรงกระแทกมหาศาลที่หน้าอก ความเจ็บปวดที่แล่นพล่าน และความมืดมิด พลอย พลอยได้ยินวินไหม เสียงของวินในฝันหายไปแล้ว เหลือแต่เสียงของวินในโลกความจริง ที่กำลังตะโกนอย่างบ้าคลั่ง พลอยค่อยๆลืมตาขึ้น ไม่ใช่ในห้องนอนสีขาว แต่อยู่ในซากรถที่พังยับเยิน ร่างของเธอถูกอัดก๊อปปี้ติดกับคอนโซลหน้ารถ เข็มขัดนิรภัยที่พาดผ่านหน้าอก รัดแน่นจนกระดูกซี่โครงหัก เลือดสีแดงฉานไหลอาบชุดสวยที่เธอใส่มาฉลองวันครบรอบ ข้างๆเธอ วินที่หัวแตกเลือดอาบกำลังพยายามเขย่าตัวเธอ น้ำตาของเขาหยดลงบนแก้มของเธอ ผสมกับเลือด แข็งใจไว้นะพลอย รถพยาบาลกำลังมา อย่าทิ้งวินไปนะ พลอยพยายามจะขยับปากตอบ พยายามจะบอกว่าไม่เจ็บแล้ว แต่เธอไม่มีเสียง และร่างกายของเธอก็ไม่รู้สึกอะไรอีกต่อไปแล้ว
วีวอ วีวอ แสงไฟสีแดงและน้ำเงิน สาดกระทบเข้ามาในซากรถ มันดูสวยงามแปลกๆ เหมือนไฟประดับในงานเต้นรำ ความเจ็บปวดที่หน้าอกค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงความชาและความหนาวเหน็บที่เคลือบคลานเข้ามาถึงหัวใจ พลอยรวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย เอ่ยชื่อชายคนรัก วินรีบก้มหน้าลงมาใกล้ หูแนบที่ปากของเธอ พลอย วินอยู่นี่ อย่าหลับนะคนเก่ง พลอยมองหน้าเขา แม้ตาจะเริ่มพร่ามัว ตอนนี้เธอเข้าใจแล้ว โลกความฝันเมื่อกี้ ทุ่งดอกไม้ บ้านสีขาว มันคือของขวัญชิ้นสุดท้ายที่ความรักของวินส่งไปถึงจิตใจของเธอ เพื่อให้เธอจากไปอย่างมีความสุข เธอพยายามฝืนยิ้ม มุมปากขยับขึ้นเล็กน้อย ขอบคุณนะ เสียงของเธอเบาหวิวเหมือนสายลม บ้านสวยมากเลย วินชะงัก น้ำตาไหลพราก เขารู้ทันทีว่าเธอหมายถึงอะไร และเขารู้ว่าเธอกำลังจะไป เขากระชับมือเธอแน่นที่สุดในชีวิต หลับให้สบายนะพลอย ไม่ต้องเจ็บแล้วนะ พลอยค่อยๆหลับตาลง ภาพสุดท้ายที่เธอเห็น ไม่ใช่ซากรถ ไม่ใช่เลือด แต่เป็นภาพวินที่ยืนรอเธออยู่หน้าบ้านสีขาวหลังนั้น ท่ามกลางทุ่งดอกไม้ที่ไม่มีวันเหี่ยวเฉา ลมหายใจสุดท้ายถูกปล่อยออกมาอย่างแผ่วเบา และโลกทั้งใบก็ดับวูบลง
บางครั้งสมองของเราก็มีกลไกป้องกันตัวที่น่าอัศจรรย์นะครับ ในช่วงเวลาที่เจ็บปวดที่สุด มันเลือกที่จะสร้างวิมานในอากาศขึ้นมา เพื่อให้เราได้จากไปพร้อมกับภาพที่งดงามที่สุด ความรักของพลอยอาจจะจบลงในโลกความเป็นจริง แต่ในโลกใบนั้น โลกที่เวลาหยุดเดินตอน สิบโมงสี่สิบห้านาที เธอยังคงมีความสุข และรอคอยคนรักของเธออยู่ที่นั่นตลอดไปครับ
ราตรีสวัสดิ์ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนที่คุณอยากให้เขานอนไม่หลับไปด้วยกัน แล้วกลับมาพบกันใหม่ กับเรื่องเล่าในเงามืด สวัสดีครับ